3, 2, 1, 0.
วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 มีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ อาทิเช่น ปีการศึกษา 2550 ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ปีการศึกษา 2554 และปีการศึกษา 2555 ได้รับรางวัลหน่วยมาตรฐานองค์การวิชาชีพดีเด่น เหรียญทองระดับชาติ ปีการศึกษา 2556 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หน่วยมาตรฐานองค์การวิชาชีพดีเด่น ระดับชาติ และปีการศึกษา 2558 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ระดับชาติ ด้วยผลงานฝาปิดท่อน้ำ PVC ในงานการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์ อาชีวศึกษาเอสโซ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภายใต้ปรัชญา ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสังคม วิสัยทัศน์ ศูนย์กลางการจัดการเรียนรู้ด้านวิชาชีพสู่อาเซียน ที่มีคุณภาพ คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หลักสูตรระยะสั้น ทั้งระบบทวิภาคี และระบบทวิศึกษา จำนวน 6 สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาโลหะการ สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียน จึงได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างมากมาย เป็นการเสริมสร้างทักษะความรู้ ความสามารถให้แก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อเพิ่มศักยภาพองค์ความรู้ และการปฏิบัติงาน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาตนเองในด้านวิชาชีพ ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด อาทิเช่น โครงการคุณธรรมจริยธรรม โครงการเข้าวัดฟังธรรม โครงการวันพ่อแห่งชาติ โครงการวันแม่แห่งชาติ โครงการพิธีทำบุญวิทยาลัยการอาชีพคำม่วง โครงการพิธีไหว้ครู โครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติดบก.คำม่วงเกม โครงการกีฬาสีภายใน โครงการตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน โครงการอาชีวบริการ และโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ตามมาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข และด้วยการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง จึงได้จัดเตรียมความพร้อมในเรื่องสถานศึกษาให้มีความร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่เป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการชุมชน อีกทั้งยังเป็นองค์กรที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน